เอาละครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ Minecraft Skyblock นะฮะของแท้แน่นอนไม่ใช่ของปลอมเย่ <laughs> ใน
ขึ้นอยู่เลย
part ที่สี่กันแล้วนะครับทุกคนวู้เรายังไม่ไปถึงไหนเลยใช่ไหมพี่เราได้ไป Nether แล้ว
ใช่
Nether มันมันบ้าอะไรเนี่ย
แล้วตอนนี้เราก็มีคอนเทนต์นะครับผมว่าเราจะทำบ่อตกปลาเผื่ออาจจะได้ enchant ของที่มัน
เออใช่
enchant นะครับผมเฮ้ยพี่ผมลงไปแล้วตกเลยใช่ไหมนี่
ไม่ตกถ้าลอยน้ำเป็น
อ้าวชิบหายแล้วลอยไม่เป็น
พี่พี่ต้องการหิน
หินไม่มีแล้วหมดหมดแล้ว
หมดช่วงโปรโมชั่นแล้วเหรอ
ใช่มันหมดหมดทุกอย่างแล้วพี่ตอนเนี้ย
หมดสิ้นถึงความหวังพี่ไปทำฟาร์ม
เดี๋ยวผมเก็บ
monster ส่วนพี่ทำบ่อตกปลา
โอเค
พี่ก็จะนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งงงโง่
ดีไม่ดีมันอาจจะมีการ drop อะไรที่มัน enchant มาให้นะพี่
เออใช่
ธนู enchant งี้ไง
เราปรับเป็นระดับยากเลยนะพี่มันต้องมีของอะไรจำๆมาให้เราสิ
เออมันต้องมีสิหรือว่ายิ่งยิ่งยากยิ่งจนนะเหรอ
ยิ่งยากยิ่งจน
กลายเป็นยากจนเลยชิบหาย
<laughs> ยากจนคนแขน อี พี ที่แล้วพีไปตรงทะเลทรายใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มันไม่มีอะไรเลยพี่มีแค่บล็อกมีแค่บล็อกไอ้อันนี้ก็โง่บล็อกสามบล็อกอะไอ้บล็อกกระบองเพชรอะผมว่าจะเอามาทำไอ้ที่ฟาร์มอัตโนมัตินี่แหละให้มันแบบไปเดินเหยียบกระบองเพชรก็ตายไปเลยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงออกมาแล้ว
มันยัง ไม่มีอะไรเลย อะไร เออ
พี่
นี่เนี่ยมันต้องมีไอ้ตัวนี้เยอะๆแน่ๆ
พี่ผมว่าเอารั้วมากั้นให้มันออกมาแล้วเราตีฟรีเลยไหม
ไม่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 เราไปตีในนู้นดีกว่าเราไปกั้นในนู้นดีกว่าให้มันเกิดแค่ตรงที่เรากั้นอ่ะไม่ต้องให้มันออกมาโลกนี้
ทำไมอะพี่
มันจะลุกไงเอ้ยกูลืมไปกูต้องหายใจดีว่ากูไม่ใช่อควาแมนเราก็อยู่ในนั้นอ่ะพี่ไปสร้างแพลตฟอร์มเหมือนในนี้เลยเออให้มันเกิดแค่ในนั้นอ่ะอย่าให้มันออกมาโลกนี้อะไรอะไร
เออ พี่ผมปลูกไอ้
อุ้ย
ไอ้นี่ไม่ได้อะกระบองเพชรอะ
มันต้องใช้ทรายไม่ใช่หรอ
ปลูกปลูกบนทรายไม่ได้เอ้าอะไรวะ
ไหนฟังดิ
อ๋อถ้าเกิดมีสิ่งกีดขวางปลูกไม่ได้เหรอแย่ละสิ่งที่ฉันคาดหวังมันไม่ได้เป็นดังที่คาดหวังสินะ
โอเคเรียบร้อยได้แล้วถังถังเดียวนี่ใช้คุ้มเลย <laughs> เราจะได้น้ำ infinity บ่อใหญ่เลยพี่กูจะได้ตกปลาไหมเนี่ยตอนนี้กูสร้างมาเป็นชั่วโมงแล้วโอเคเรียบร้อยฟิสิกส์น้ำถ้ามันมีแก๊สนะพี่ตอนที่เราเข้าไปในประตู
แต่ ผมไม่ปรับ
Nether แล้วมันยิงประตู
ก็จบเลย
Nether เราแตก
ก็จบเลยไงพี่
โอเคอุ้ยมันฝรั่งเกิดเยอะมากโอ้โหได้ตั้งชุดนึงอ่ะพี่หกสิบสี่อันอะสวย sugar cane เราได้อันนึง วะเสียงหมูใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่แล้วมันก็วิ่งกลับเข้าไปด้านในอ่ะคืออะไรวะ
จบแล้วพี่ แสดงว่ามัน spawn monster ในนั้นได้อยู่พี่เออถือว่าแจ่มเลย
ใช่ใช่ใช่ มีที่สปอนอยู่
พวกหญ้าพวกนี้อย่ามาพวนเด็ดขาดนะพี่นะจนกว่าเราจะได้ดิน
โอเค เออ เออ
โดน piglin สบ <laughs> ดังอ้าเลย
เดี๋ยวพี่ผมต้องไปตัวเปล่าอ่ะผมต้องไปตัวเปล่า
ตัวเปล่ากับหิน slab อะ
เอาล่ะพี่ผมจะลองไปดูมันอาจจะมีตัวอะไรมั่งมันจะจำหน้าผมได้หรือเปล่าวะมีตัวเดียวอ่ะพี่มันมีตัวเดียวอ่ะ
จำได้ จำได้ก็ซวยอะ
มันไม่เห็นอะไรเลยตอนเนี้ยมืดมากโอ้แย่มากแล้วโอ้ไม่เห็นอะไรเลยเฮ้ยหรือผมอาจจะต้องปรับไอ้อะไรว่าการแสดงผลจากสิบสี่ให้กลายเป็นยี่สิบอยู่นี่ขนาดปรับแล้วนะมืดเหมือนเดิม
มืดเหมือนเดิม
พี่เราจะไปที่อื่นกันพี่
ทำทางไม่เป็นสองทางดีกว่าเพราะว่าเราต้องใช้พื้นที่คมนาคม
เอาล่ะผมจะไปต้นไม้ต้นนั้นละต้นไม้ใหญ่ๆนู่นเลยแต่ผมจะไม่ไปเดี๋ยวนี้หรอก <chuckles>
พูดทำไมโอเคพี่ทำทางไว้ละพี่จะทำเบ็ดตกปลานะพี่โอเคพี่ได้เบ็ดตกปลาแล้วพี่จะลองตกปลาถ้ามันมีปลามานะเฮ้ยมาว่ะ เฮ้ยแซลมอน แซลมอนดิบ
มีด้วยเหรอ
ใช่มี
มีด้วยเหรอ
มีปลาเฉยถ้าเราเอาไปตก
โอ้ว้าว
monster มันได้ไหมวะลองดูดิ
จะลองงั้นเหรอ
เออโอ้ยเออลากหัวเราก็ตก นี่เราก็ดึงมันลงมา แล้วก็ดึงมันลงมา <laughs> ไม่ได้เฉยได้เฉยพี่มันตก monster ได้เราก็ลากมันจากตรงนั้นอ่ะเออแล้วก็ลง
อะไร
<laughs> มาดิกูจะตกมึงตกให้หมดเลยเฮ้ยแสดงว่าเราต้องเรามีโอกาสที่จะตกได้เหล็กได้อะไรนะพี่
ใช่ไหมโอ้โหสมพงษ์ตีทีเดียวโอ้ยได้ Ender Pearl
อืมสุดยอดไปเลยพี่เก็บไว้
สมพงษ์
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ยอย่างมันเลยได้ปลาอย่างเยอะ
ได้ปลาเยอะไหมพี่เอาไปย่างก่อนเอาไปย่างก่อนไปย่างก่อน
เยอะมากอะ ไม่ไม่ไม่พี่จะทำกล่องไว้เก็บปลาโดยเฉพาะไงอะไรนี่มึงอะอะไรอ้าวละก่อนเฮ้ยพี่พี่มันพังประตูเลยไอ้ซอมบี้เนี่ยมันไล่พี่ช่วยด้วยอ้า ขึ้นไปขอขึ้นอ้า พี่
ต่อต่อกระโดดกระโดดกระโดดเยอะกระโดด
อย่าเพิ่ง พี่จะปากลัวเออเออดีอ้าวพี่ตกไอ้เจ้าไอ้เจ้าเดี๋ยวแป๊บอ่ะพี่ต้อง
ปัก โอ้ยรอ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 
เออเออ อ่ะมึงฆ่ากูเถอะเออ เออ เออเออต่อยต่อยแม่งลงลาวาดิเออตายซะมึง พี่ต้องการขวานเออพี่ต้องการขวานเอ้ย โอ๊ยไปไม่ได้ดีกว่าโอ้กอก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 อี
อย่าตกอย่าตกพี่อย่าตกอย่าตก
มันปีนขึ้นมาหาพี่ เอาไปพี่เอาไป
ของของกูเยอะเพื่อน
เออ อ้าขอเวลาครับของได้ปะอ้ายมาเล่นงานกูแก
ของกู
โดนยิงจากของโคกระดูกไอ้มันเหิมเกิมเกินไปแล้วพี่พวกนี้มันเหิมเกริมเกินไปแล้วเราต้องสร้าง safe zone สำหรับเราแล้วพี่ละ
โอ้พี่หินผมตกหมดเลย
พี่ตกปลาชิวๆใช่ซอมบี้เล็กมันมาได้เฮ้ยเจ้าพ่อ
ซอมบี้เล็กมันมาได้เหรอพี่ ได้อะไรได้อะไร
ได้แซลมอนเหมือนเดิมมันต้องมีอะไรแปลกๆมาพี่อย่างเช่นแบบสมุนเอนชง enchant ถูกฆ่าโดย Enderman <laughs> เอาละพี่พี่กำลังต่อทางไปอีกเกาะหนึ่ง
สภาพเป็นยังไงบ้างพี่
สภาพก็ดูดีใช้ได้นะดูเหมือนว่ามันจะมีอารยธรรมมากกว่าที่นี่
พี่ผมทำกรง monster ไอ้สำหรับฟาร์มได้แล้วพี่
สวยนั่นแหละฆ่ามันซะพี่เอาไม้ทั้งหมดของเราไปทำ slab แล้วนะรู้สึกว่ามันหาง่ายกว่าหินเราต้องมานั่งขุดอะพี่แล้วว่าเอาหินไปทำอุปกรณ์ดีกว่าเพราะว่าต้นไม้เราก็เยอะแล้วตกจากนอกโลกโอ้สุดยอดไปเลย
ทำไมไม่เอาสแลบ โอเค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 
<laughs>
เอ้าอาหารเราไปไหนหมดทำไมมันไม่เกิดให้นี่
เอามันฝรั่งไปเผาก็ได้
โอเคพี่เรามีมันฝรั่งกินจนตายแล้วตอนนี้เดี๋ยวผมเผาไอ้นี่แป๊บนึง
พี่กำลัง กันนี่อยู่เอ้ยอันนี้มันคืออะไรวะลองทุบได้ไหมมัน
อะไรอะไรอะไร
เมล็ดโกโก้
อ๋อเมล็ดโกโก้เอามาทำคุกกี้ไงพี่
อ๋ออ๋อนี่มันปลูกตามต้นไม้ได้เลยพี่เอ้ย
ใช่แต่ว่าต้องเป็นต้นของมันนะต้นไอ้ไอ้ที่นั่นแหละต้นใหญ่ๆนั่นแหละของมัน
อ๋อต้นโกโก้นี่เลยใช่ไหมแล้วผงโกโก้นี่เอาไปทำอะไรวะกี้มันต้องมีอะไรบ้าง
ใช่ มีเมล็ดโกโก้มีฟางข้าวมั้งมันฝรั่ง
แป้งนะ นี่ไง น้ำตาลโกโก้โห
มันแค่นี้
วิ่งได้ดีมากเลยนะพี่นะ <laughs> หลังจากที่เราต่อมานะแต่ถ้าสามอันมันจะไปรู้สึกแบบ safe มากๆเลยเอาละครับทุกคนเราจะไปเอ่อเกาะอีกทางหนึ่งนะเพราะว่าทรัพยากรเรามันน้อยเหลือเกินเราต้องการไม้ไผ่มาทำนั่งร้านแล้วก็เราก็จะได้สร้างบ้านกันสักทีนะพี่เนาะ
ใช่ถ้าเกิดไม่มีนั่งร้านเนี่ยมันจะอะไรลำบากมากๆไหนจะตีบล็อกนั่นนู่นนี่อีก
อือฮะ โอเคต่อไปตรงไหนมันก็น่าจะความเร็วเท่ากันนะเนาะ แบบใช้บล็อกเท่ากันเราพยายามหาวัฒนธรรมใหม่ๆนะพี่เนาะ โอ้ขี้เกียจ โดด
โอ้
<laughs> ตั้งแต่เราใช้ไม้มาเนี่ยเราไม่ได้ใช้หินนานเลยนะ
เปลี่ยนวัฒนธรรมยังไงล่ะ
เออมันก็เหมือนกับตัดไม้นั่นแหละแต่เราไม้มันเยอะเกินไปไงพี่ก็เลยใช้มัน พี่ว่าเรานอนดีกว่าไหมพี่ดูเหมือนว่ามันจะอันนี้มากเกินไปแล้วนะ
อ่าโอเคนอนก็ได้นอนก็ได้
ไป
เกือบไปแล้ว
พี่ไปต่อทางต่อนะพี่ยังไม่ได้ไปสร้างอันนั้นใช่ไหมอยู่ใน Nether
ยังไม่ได้สร้างเลยพี่ปล่อยมันอยู่อย่างนั้นแหละ
โอเค part หน้าเราไปสร้างกันเฮ้ยเฮ้ยพี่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 
อะไรอะไรอะไร
มันมี dungeon อันใหม่
ฮะอยู่ตรงไหน
ลังโจรลังโจรนู่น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 มันต้องมีเหล็กพี่
มีมีดังลังโจรเหรอ
ใช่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 ถ้ามาถึงเกาะนี้มันมีลังโจรพี่อยู่เกาะเนี่ย
เป็นเป็น โอ้โอ้โอ้โอเคโอเคโอเคผมตามไปผมตามไปเดี๋ยวเคลียร์ของก่อนโอ้โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวพี่กลับบ้านเลยเดี๋ยวพี่ทิ้งของไว้เนี่ย
มันใหญ่มากไหมพี่
ไปหา dungeon ใหญ่ๆอันเบิ่มเลยอ่ะมันอาจจะมีอะไรสักอย่างพี่อยู่ในนั้นมันอาจจะมีเหล็กไงพี่เออคิดมาแล้วก็ตื่นเต้นพี่จะใช้ทรัพยากรทั้งหมดที่มีเพื่อไปหามันให้ได้พี่
ไม่ใช่ใจ โอเคผมไว้แค่นี้แหละผมตามไปผมตามไปแล้ว
เอาไม้มาด้วยนะไม้มาด้วยนะ
มันต้องต่อเฉียงอ่ะอุ้ยมัน
ไม่ต่อเป็นสี่เหลี่ยมไปเลยเดี๋ยวพี่ต่อสองอันเราต่อต่อไปเลย
พี่ มันเงียบมากเลยอะพี่
เออใช่ใช่
เหมือนร้างซะมากกว่านะ
แต่มันต้องมีหีบข้างบนพี่หีบนั่นแหละคือเราที่เราต้องการนะ
เออ พี่ถ้าเกิดว่ามีเหล็กเราจะเอาไปทำอะไรอะพี่ถังน้ำหรืออะไรไหมถังน้ำเนาะ
ใช่ใช่ทำทำสิ่งที่จำเป็นก่อน
หรืออะไร เออมันเห็นผมแล้วพี่
นั่นแหละโอ้โหอย่างเยอะเลยนะนั่นน่ะพี่ถอยออกมาถอยออกมา
ถอยแล้วถอยแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โห พี่พี่
โอ้ยแล้วมันบ้าอะไรวะด้านน่ะ
พี่พี่อะไรเนี่ย
เฮ้ยไม่เก
โอ้โหแสดงว่ามันน่าจะอยู่ตั้งแต่เราอยู่
ิ น
part แรกอะพี่
<laughs>
พี่ดูนั่นโอ้โห
เยอะจัดอะ เดี๋ยวมันก็ออกมาเป็นครอบครัวเลยทีนี้
พี่เราสร้างพื้นที่ไหมพื้นที่ต่อสู้ไหมพี่
เดี๋ยวพี่ต่อเองเดี๋ยวพี่ต่อเอง เรายังไม่เจอพวกพีระมิดเลยนะพี่
โอเค มันมีไอ้พวกนี้มันก็ต้องมีพวกหมู่บ้านใช่ไหมล่ะ
เออหมู่บ้าน villager ไง villager ตั้งห้าหกคนอะไรเงี้ย
ถ้าเกิดว่าเราเจอหมู่บ้านนะพี่นะ
เออเศรษฐกิจเอาละครับสำหรับ part นี้นะครับเป็น part ที่สี่ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผมเรามาเจอกันใหม่กับ part ที่ห้าเราจะไปบุกลังโจรกันใช่ไหมพี่
ต้องแล้วพี่โอ้โห
บุกรังโจร
โอ้ไปแล้วสมพงษ์
ว้าวสมองมันจะตีพี่เปล่าเอาไม่โอเคดี
สมพงษ์
<laughs>